ปัญหาของกรุงเทพมหานครนั้นมีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับและจริงๆเนี่ยผมเนี่ยก็ไปมาแทบจะทุกชุมชนนะครับสิ่งที่เราเจอปัญมาเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมยาเสพติดน้ำเน่าเหม็นขยะอะไรต่างๆเหล่านี้อันนั้นก็เป็นปัญหาพื้นฐานซึ่งผมคิดว่าในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็ด้วยงบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะบริหารจัดการโดยเอาชุมชนเนี่ยเป็นฐานในการที่จะเข้าไปดูแลและก็ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะทำโครงการต่างๆร่วมกันแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันและก็พยายามที่จะให้เสร็จสิ้นในชุมชน ผมคิดว่าคนที่มีความพิการทางทางทางหูเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ หรือว่าบางส่วนอาจจะมาหูดับในตอนหลังนะครับแต่ว่าก็เหมือนกันก็คือความพิการทางหูนั้นเราไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวนะครับหรือว่าเดินไปไหนอย่างไรก็ก็ไม่ได้ยินว่าใครพูดจาอะไรกันอย่างไรตรงนี้ผมก็คิดว่ากรุงเทพมหานครก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะลงไปดูแลช่วยเหลือนะครับซึ่งผมคิดว่าจะมีมากหรือมีน้อยต่างๆก็ตามเนี่ยกลไกต่างๆในการที่จะบริหารจัดการที่จะอำนวยความสะดวกให้คนพิการทางหูเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องของภาษามือนะครับซึ่งผมเองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจในการสื่อสารสองทางนะครับหรือว่าเป็นการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือแม้แต่ว่าคนพิการทางหูเนี่ยอยากจะสื่อสารกลับไปยังผู้ที่ มีอำนาจหน้าที่หรือผู้ที่เราต้องการความช่วยเหลืออันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษามือหรือการเที่ยวฝึกภาษามือในโรงเรียนของกรุงเทพมหานครผมคิดว่าน้องๆเนี่ยที่เป็นเด็กๆนักเรียนเนี่ยนะครับก็ก็น่าจะมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษามือบ้างนะครับหรือว่าเราอาจจะมีโรงเรียน สอนคนหูหนวกตาบอดอะไรเนี่ยเป็นเป็นพิเศษนะครับคือคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเราก็ก็คุยกันไปในระดับหนึ่งแล้วว่าจะทำอย่างไรจะให้ช่องที ฟรีทีวีต่างๆนะครับหรือว่าฟรีก็ช่องทีวีของกทมเนี่ยผมผมจะทำอยู่แล้วผมตั้งใจจะทำที่จะให้มีภาษามือน้องๆจะได้เข้ามาดูข้อมูลข่าวสารต่างๆว่าแต่ละวันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนหูหนวกอะไรต่างๆอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ก็จะทำให้นะครับสำหรับฟรีทีวีก็ก็คิดว่าคงน่าจะผลักดันผ่านกลไกต่างๆของของรัฐบาลนะครับในการที่จะให้มีภาษามือผ่านทางอาจจะเป็นช่วง เกี่ยวกับ ข่าวภาคค่ำหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าก็ก็คงไม่ได้ไปรบกวนอะไรใครมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะให้น้องๆที่ที่ที่หูหนวกเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสกับข้อมูลข่าวสารแล้วก็สัมผัสกับวิทยาการความรู้อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องติดตามเช่นเดียวกับคนอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เราก็พยายามจะทำและผมคิดว่าผมตั้งใจจะทำเรื่องเหล่านี้ครับ ก็ ก็สี่ปีก็ไม่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วนะครับ ครับความจริงแล้วก็เป็นเป็นสี่ปีที่ผมก็คิดว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ก็มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะนะครับแต่เผอิญวันนั้นเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องให้ให้รอถึงวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็เปิดโอกาสเนี่ยช่วงนี้สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราก็นำเสนอนโยบายนะครับบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะทำอะไรเราจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนจะทำอะไรให้ดีขึ้นอย่างไรแต่ผมว่าท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับ ผู้ที่ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้พิการก็ดีนะครับตาบอดหูหนวกหรืออะไรต่างๆก็ตามเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มบุคคลเนี่ยผมเนี่ยให้ความสนใจมามานานมากแล้วนะครับแล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ได้ลงไปดูแลไปสัมผัสไปพูดคุยนั้นกระบวนการในการที่จะให้การดูแลช่วยเหลือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็จะเอาใจเข้าไปใส่จริงๆใจถึงใจนะครับแล้วผมคิดว่าแต่อย่างไรก็ตาม ขณะนี้เนี่ยการเลือกตั้งยังมาไม่ถึงนะครับผมก็เพียงแต่อยากจะกราบเรียนว่า ในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่จะถึงนี้ก็ก็อยู่ในดุลยพินิจของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะออกมาลงคะแนนเลือกตั้ง แล้วก็มันยังไม่ทราบว่าผู้สมัครคนใดที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน แต่ถ้าหากผมได้รับความไว้วางใจผมคิดว่าสี่ปีการอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นอย่างที่ผมกราบเรียนมาเบื้องต้นก็คือว่า มีปัญหามากมายที่ต้องดำเนินการแต่ผมจะกราบเรียนแล้วก็จะให้คำมั่นนะครับกับท่านกับท่านผู้ชมว่าในเรื่องของคนหูหนวกในเรื่องของผู้พิการทางสายตาผู้ทุพพลภาพหรืออะไรต่างๆก็ตามนั้นหรือแม้กระทั่งน้องๆที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นผมจะใส่ใจดูแลเป็นพิเศษแล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนมีความหวังมีกำลังใจแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ